สุดยอดเลย ดีใจ
ดีใจจริงๆว่ามีแฟนคลับที่น่ารักขนาดนี้นะครับ
ครับผม
เต็มไปหมดเลย ทุกชั้นก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดีใจอะตัวเองเป็นศิลปินแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ย คุณเป็นจะปีแล้วนะคุณในเรื่อง
ครับผม เดี๋ยวผมพูดสักเล็กๆน้อยๆแล้วกันก็สองเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะครับเพลงแรกคือเพลงแอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worry นะครับของพวกเรา LYKN นะครับแล้วก็เพลงต่อมาเป็นเพลงของน้องชายสุดน่ารักของผมเองครับเพลงภาพสุดท้ายของวิลเลียมจักรพันธ์ น้องวิลเลียมนี่เอาภาพสุดท้ายไปร้องที่ยูเนียนมอลล์เมื่อวานด้วยมีใครได้ดูไหมครับ โอ้เยอะมากๆเลย ขอบคุณครับพี่ ครับผมเดี๋ยวให้พูดความรู้สึกกันสักหน่อยแล้วกัน เป็นอยากฟังใครก่อน
เขาอยากฟังของคุณก่อนเนี่ย
คือที่ส่งมาเป็นซักหน้า เริ่มที่น้องวิลเลียมก่อนแล้วกันครับรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มางานของ Beautrium House of Perfume ครับผม
ผมดีใจอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบใช้น้ำหอมมาก แล้วรู้สึกว่าตอนที่เราอยากไปแบบไปดูมาคือเราอยากจับทุกอันเลย แล้วก็จริงๆต้องขอบคุณมากๆ Beautrium of House
อ๋อ
Beautrium House of Perfume นะครับ ก็จริงๆชอบมากเพราะว่าเห็นพี่ๆ influ เต็มหมดเลยว่าที่เขารีวิวน้ำหอมอะไรเงี้ยใช่ก็ชอบมากๆเขาเป็นเกียรติมากๆครับผม
ครับผมขอเสียงตบมือให้ Beautrium หน่อยได้ไหมครับ อย่างที่น้องวิลเลียมบอกเลยนะครับแต่ Beautrium นี่ไม่ได้มีแต่น้ำหอมนะมีหลายอย่างมากมีแทบจะทุกอย่างเลยที่เราต้องการแต่วันนี้ก็เป็น House of Perfume ก็อยากจะฝาก Beautrium ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย นะครับผมมาน้องคนเล็กมีอะไรจะพูดกับ LYKYOU ทุกคนที่มาวันนี้ไหมครับ
ก็เอาจริงๆ LYKN เองก็มาตั้งแต่ห้างเปิดแล้วล่ะครับมา blocking เนาะแต่ก็เห็นว่ามี LYKYOU หลายๆคนก็คือเตรียมตัวเตรียมพร้อมแต่งหน้าแต่งตัว หอมกันเลยมาเจอ LYKN ก็ขอบคุณมากนะครับผมไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพที่แน่นขนาดนี้ ครั้งที่แล้วก็รู้สึกว่ามีแฟนคลับเยอะแล้วล่ะครับแต่ครั้งนี้ก็คือเยอะกว่า รู้สึกว่า LYKN เบาเบาเบาๆพอเพราะเดี๋ยว LYKN ก็ต้องโตแล้วอีกอาทิตย์หน้า ไม่ มีสองอย่างไม่ให้โตกับไม่ปล่อยเพลง ไม่ให้โต
ไม่ให้โตด้วย
เอาแล้ว
เอาแล้วไม่ได้คาดหวังคำตอบนี้จาก LYKYOU เลย ครับผม
แต่ก็เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณ LYKYOU มากเลยที่มาหากัน ชั้น2ชั้น3โอเคนะคะ ชั้น4ด้วยนะชั้น5ชั้น6ชั้น7มีใครอยู่บนดาดฟ้าไหมครับผม แอบมองจากหลังคามีป่ะเนี่ย ก็ วันนี้ก็รู้สึกมีกำลังใจในการ perform ต่อแล้วเพราะฉะนั้น LYKN จะไม่มาแค่นี้แน่นอนครับผม
ครับ
น้อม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 
อ่ะ ถึงจะผ่านกุมภามา นานแล้วแต่ไปฟังเพลงรักกันครับทุกคน